โดยกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรทรัพย์ศิริน อินทกนก และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก จะได้กล่าวทักทายต้อนรับชาวท้องถิ่น ระหว่างรอพระอาจารย์ จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์แดเนียล ได้นำจัดกิจกรรมทางออนไลน์ ผ่านทางระบบซูม ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำหลักการปฏิบัติธรรม โดยมีพื้นฐานของกายสบาย ใจสบาย รวมถึงน้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่าของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมารที่ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จให้กับชาวท้องถิ่นได้นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติธรรมของตนเอง จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญทุกท่านจุดประทีป รวมใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตาร่วมกัน ส่วนในช่วงท้ายของพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัย วิธีแก้ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่น ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ด้านผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งที่วัด และเข้าร่วมผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ต่างรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะได้รับความสุขจากการได้มานั่งสมาธิร่วมกับเพื่อนๆ ทั้งยังมีความตั้งใจจะมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ในโอกาสต่อไป นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ